แม่เริ่มคุณก็ยังไง
เราก็มาจ่ายค่าน้ำนะฮะ20 บาทนะทุกท่าน พอดีว่าค่าน้ำดื่มเนาะน้ำดื่มบ้านเขียวนะทุกท่าน ไป เดี๋ยวเราก็จะไปส่งกับข้าวบ้านเขียวนี่ ครับกับข้าว
ไปไหนต่อ
เพราะอนามัย
เป็นธุระเปิดอนามัย
ทำแผลไว้
เลื่อยเลื่อยตัวเอง
เลื่อยตัวเอง
เลื่อยเจ้า
ไปทุกท่าน เดี๋ยว ส่ง กับข้าวเสร็จแล้วก็จะไปอนามัยต่อนะท่าน ไปรพสต
บอกได้เลยมองต้นน้องตั้งก็ได้ไม่ได้
โอ้เขาทำกับข้าวอะไรนะขมักควันขโมงโชงเชงเลยนะ เดี๋ยวไปดูนี่ทำกับข้าวเมนูอะไร
นี่จะเอามะละกอนี่แหละลงไปลงทาน
เอาก็เอาดิ ลกมะละกอเราเยอะแยะเลย เอาไปทำโรงทาน
ไม่เอาอยู่นี่แหละ
โอ้มะละกอดกขนาดเลยเนาะ ดู แน่นเลยทุกท่าน
กระตัวกระโดดนะ แต่มีอะไรนั่นเรื่องมีเรียกพักนี่นะ
โอ้เมนูอะไรวันนี้นี่ โอ้สะอาดดีนี่ แบบนี้นี่แจ๋วเลยนี่
อันนี้
โอ้ทุกท่านมีทำมานี่นี่ เดี๋ยวเอิร์ธไปทำงานมีเงินส่งทำฟุตบาท
เลยตามสบาย
อะไรได้อะไรกินนี่เช้านี้นะ
คุยกับมาดู
โอ้หนึ่งกบ
เพื่อนห้างเรามีห้างกันเราต้มจะเล่นรวย
คือปกติแล้วก็จัดอะไร ไอ้ก็เลยกี่ดอก
กินเลย
สำเร็จแล้ว
หนึ่งกบ
ที่ก็ว่างที่ดีทำความสะอาดได้ก็ได้
ดีดีนี่ทำบ้านนี่เพิ่นทำอันนี้ยังดีนี่
อ้าวเพราะว่านี่ก็อนามัยอยู่ที่เรนเรื่องก็หาเจ้าอยู่เด้
เดี๋ยวในอนาคต
เอาแต่ละหมอ เมื่อดังเลยมันจึกออกแน่นะตั้งลงเวียแน่นะมีไปเรียกพักแน่นะ
เรื่อยเรื่อย เจ้า
เออเรื่องก็ว่าไปเด้
ให้ใครฝีมือใครนี่ <laughs> นึกว่าฝีมือเรา โอ้กินอย่างเดียว
น่าจะลงกะ
ไปนะพรุ่งนี้นะ
ได้ที่
พรุ่งนี้มื้อน
หมดละ
ส่งมอบ
ตรงมอบ
ไปกินข้าวเช้ามื้อนนะ
ตั้งในเพื่อนเรานักหน้าบนมาโอ้ 9 โมง 10 โมง
เออ ไป
งานคือ
ทำแบบอากาศเธอจะไปใช้เยอะ กินเนี้ยยึงแปลกแน่
ทุกท่าน มะละกอแบบดกมากเลย เอาไปทำโรงทาน อุ้ย มันขึ้นมากินไม่ทันเลยดูดิ เป็นร้อยๆ ลูกเลยนะ
มันดกเกินมันไม่โต
มันดกเกินนะทุกท่าน ต้องเอาออกบ้างอะนะ พอดีว่าเขาจะมีทำโรงทานส้มตำเนาะ เราก็เลยว่าจะสมทบกับเขานะทุกท่าน เอามะละกอที่มีอยู่ไปทำ
ของเราก็โรงทานต่างหาก
เออ ของเราก็ต่างหากนะ อันนี้คือคนที่เขาทำโรงทานมะละกอ เราก็เอาให้เขาไป เขาอยากได้เท่าไหร่ก็เอาให้ เอาหมดต้นเลยก็ได้ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางไป รพ.สต. นะ เออ สวัสดีครับ
บ้านเรานี่มันหมุนแบบผิดปกติมากเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรนี่ หม้อไฟนี่หมุนตลอดนี่
มันหมุนตลอดเลยบ่
หมุนแล้ว เจ้าดูสิ
เออ เดี๋ยวค่อยเอาไขควงมา เดี๋ยวค่อยจะถอดไฟดู ถ้าถอดแล้วมันยังหมุนอยู่แสดงว่าหม้อมันเสีย
ไม่ต้องถอดไฟ นู่นไปเอาคันเอาท์ลงก็รู้แล้ว
เอา โอเคครับผม ไฟต้นนี้รู้สึกว่าหม้อนี้มันหมุนอยู่ตลอด เออ เดี๋ยวค่อยดู
เจ้าไปดูบ้านคนอื่นดิ ค่อยไปดูมาแล้ว ของเขาไม่หมุนเลย นะ จะเดินไปดูน่ะ
เออ
ของใครก็ได้ ไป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 